ตุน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  เราก็มาอยู่กับไอ้ Monster Hunter Rider ep สองนะฮะ วันนี้ก็จะมาบอกถึง ว่าเราอ่ะจะอัพแบบวิธีการที่เราจะอัพแบบให้ตัวละครเราอ่ะเก่งขึ้นทำยังไงแล้วก็ เอ่อกับ ว่า เราจะหาเพชรได้จากที่ไหนนะฮะ เพชรอ่ะเดี๋ยวเรามามาลองดูอันนี้ก่อนว่าเราจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นยังไง คือ วิธีหนึ่งคือเราอัพเลเวลอันนี้อันนี้คือวิธีพื้นฐาน คือเข้าที่รูปก้อนเนื้อนะ ก้อนเนื้อแล้วก็เข้าอันบนสุด คือ เป็นการอัพเลเวล คือ ติ๊กติ๊กที่ตัวละครที่เราจะเข้าก็คือเข้ามาใช่ไหม แล้วก็จะมีอัพเลเวลคือจะแบ่งเป็นสองอย่างคือ ถ้าสมมติติ๊กที่ตัวละครเราเป็นอัพเลเวลตัวละคร status ตัวละคร แล้วก็ติ๊กที่มังกรก็จะเป็นอัพเลเวลให้ตัวมังกร คือมันจะแบ่งกันเป็นแบบนี้ คือตัวละครเนี่ย status มันอะ อันนี้สมมุติผมเวลหกสองมีเลือดหนึ่งพันสิบสองโจมตีหกร้อยยี่สิบสามป้องกัน เท่าไหร่สี่ร้อยหกสิบอะไรพวกนี้ใช่ไหม ไอ้พวกนี้มันจะขึ้นมาได้ยังไงบ้าง คือที่อันที่หนึ่งคืออัพเลเวลคือมันจะมีสองอันนะหนึ่งกับสองเนี่ยเห็นไหม อันที่หนึ่งก็คืออัพเลเวลตัวละคร อันที่สองคืออัพ max level ตัวละคร max level คือ จะทำให้เลเวลตัวละครเราอะตันได้นะตอนนั้นอะเท่าไหร่ มันก็ต้องใช้ของอ่ะอย่างอันนี้ถ้าผมมีอยู่หก หกสิบสองใช่ไหมอยากไปหกสิบสามผมต้องมีเหรียญ เหรียญที่เป็นรูปหน้าตัวละครอะแล้วก็ขอบมันจะสีทองทองอันนี้มันจะไม่เห็นนะ แต่ว่าจริงๆอะถ้าถ้าเป็นตัวละครที่ห้าดาวเราต้องได้เหรียญที่เป็นเป็นหน้าเราสีลุงแล้วก็ขอบสีทอง แล้วก็จะใช้อีกเหรียญหนึ่งได้ก็คือข้างๆกันที่มันเป็นรูปหน้าเหมือนสัญลักษณ์หน้าคนหันข้างๆอ่ะอันนั้นคือเหรียญรวมที่ สามารถอัพตัวอะไรก็ได้ ใช้อัพตัวอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นแล้วก็ การอัพ ไดโนเสาร์ก็เช่นกันฮะคือคือตัวละครเราเนี่ย status มันจะขึ้นเป็นไอ้นี่เว้ย ขึ้นเป็นแบบว่า แบบเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะเป็นแบบเป็นหนึ่งสองสามเป็นเป็น status ขึ้นเป็นเป็นเป็นหน่วยอะ เป็นหน่วยตัวเลขอะแต่ว่าของสัตว์เราอะมันจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ซึ่งเรามัน status พอสองอย่างอะ คือคนขี่แล้วก็มังกรอะมารวมกันอะมันจะเพิ่มเยอะมากถ้าสมมุติว่า ทั้ง ตัวละครเรา และ มังกร เลเวลเยอะกันทั้งคู่ อันเนี้ยคือสมมติว่าผมจะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าสมมติเรา มันจะแบ่งเป็นสองอันเหมือนกัน อันแรกก็คืออัพ เลเวลของมังกร อันที่สองก็คืออัพ max level เหมือนกันเลย ก็คือ ใช้เหรียญรูปมังกรตัวที่เราจะอัพ อันนี้ก็เป็นมังกร ห้าดาวนะ สีทองมันจะเป็นห้าดาว เราต้องใช้ เนี่ยถัดไปก็ใช้ต้องใช้เหรียญเจ็ดสิบเหรียญ เห็นไหมเหรียญรูปผมยังอัพไม่ได้เพราะยังมีไม่ถึงผม ตอนนี้ผมมี มีเหรียญมังกรไอตัวนี้อยู่ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ เหรียญไอตัวที่สามารถอัพรวมอะอัพตัวอะไรก็ได้ในห้าดาวอ่ะอีกแปดอันก็เป็นยี่สิบแปดก็ยังขาดอยู่อีกอืมสี่สิบสอง ซึ่ง ไม่ใช่มีแค่สองอย่างนี้นะที่ทำให้ตัวเราเก่งขึ้นเราก็ต้อง เพื่อนๆเห็นไอ้นี่ไหมไอ้ตรงรูปหัวใจใต้ตัวละครเรามันจะเป็นสิบใช่ไหม ไอ้ไอ้ตรงรูปหัวใจใต้ตัวละครเราก็คือ ถอยมาก่อน อันที่สาม อันที่สามก็คือการให้ของขวัญ นี่คือการให้ของขวัญ ซึ่งการให้ของขวัญเนี่ยมันจะเพิ่ม status แบบเยอะมากอันนี้อันนี้ผมอัพไปถึงขั้นสิบแล้วนะขั้นสิบเพิ่มอะไรมั่งเพิ่มเลือดหนึ่งร้อยแปดสิบเพิ่มโจมตีหนึ่งร้อยสามสิบห้าเพิ่มป้องกันเก้าสิบเพิ่มความเร็วเพิ่มอะไรพวกเนี้ย คือเนี่ย มันจะเยอะเมื่อ พอเวลามันไปคูณกับ ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์อะเปอร์เซ็นต์ที่มันที่มัน status หลักของเราอะไปบวกเป็นเปอร์เซ็นต์อะมันจะยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เพชร เพชรก็คือ เนี่ยพอเราอัพตัวละครไปเยอะแล้วอ่ะเราก็สามารถใส่เพชรได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ นี่ผมก็ใส่ยัดไปเพชรสีแดงก็เพชรโจมตีเพชรป้องกันเพชรเลือดอะไรพวกเนี้ย ก็ยัดเข้าไปพยายาม คือเหมือนที่ผมแนะนำไปในคลิปแรกพยายามปั้นตัวใดตัวหนึ่งให้เป็นตัว damage หลัก ไปเลยอย่าไปกักแบบไปกักแบบสองตัวอะไรเงี้ยมันจะไม่สุดเพราะว่ามันจะมีผลตอนที่เราใช้ skill ใช้ skill ฆ่าฆ่ามันตีตีไม่ตายเป็นตัวตัวไปไง อันนี้ก็อ่ะสมมติเพชรนี่ก็เป็นแบบ เลือดเพิ่มเป็นเป็นเลือดร้อยสี่ห้าโจมตีหกสิบสามอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกดให้มาดูว่า โดยรวมแล้ว มันจะเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ โดยรวม อันนี้ตัวนี้ตัวหลักผมนะตัว damage หลักขี่มังกร ตัวนี้อ่ารวมเป็นเนี่ยเพิ่มเป็นเลือด สองพัน กว่าโจมตี หนึ่งพันสองร้อย เอ้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ป้องกันพันกว่าเนี่ย คือถ้าถ้าลองเล่นดูนะจะรู้ว่าโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากเลยถ้าถ้าเราลองเล่นดู มัน ถ้าเรายังไม่อัพสุดๆอ่ะมันก็จะประมาณโจมตีเราจะประมาณประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะที่จะเพิ่มพลังเราได้คืออันนี้ อันนี้พอใส่ใส่ฮะปลอกคอมันก็จะเพิ่มเป็นจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ก็จะเป็น หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เนี่ยซึ่งเนี่ยมันจะมีแปดคอปลอกคอหลายสี ซึ่งแต่ละสีเนี่ย มันก็จะบวกพลังแตกต่างกันไปมากน้อย ว่าสีนี้บวกเลือดเยอะ สีนี้บวกโจมตีเยอะ สีนี้บวกป้องกันเยอะอะไรประมาณนั้นอะ สีนี้บวก ความเร็วเยอะ แต่ว่าผมอะใช้เป็นสีนี้นะ เพราะว่า ตอนนี้สีเนี้ยสีม่วงเนี่ยมันมันบวกพลังเยอะสุด เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันเวลสามห้าเห็นไหม สีอื่นมันแค่เวลยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง คือจะเพิ่ม จะเพิ่มเลเวลให้กำไลอันเนี้ยเพิ่มยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมมาดูกัน คือ กำไลอันเนี้ยมันจะดี เพราะว่า มันสามารถใส่ได้ครับกับทุกตัว มันเหมือนเป็นเป็นเป็น status รวมอ่ะ เอ่อ ถ้าสมมติว่าเราอัพ อัพ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าสมมุติว่า เราติ๊กที่ตัวละครเห็นไหมตัวละครบนหัวตัวละครเรามันจะเห็นเห็นรูป ตาสัญลักษณ์ไหมคล้ายๆเป็นเผ่าอ่ะ เห็นปะ มันจะต่างกันอ่ะสมมติสามตัวนี้ สามตัวนี้ก็ต่างกันแล้วเห็นไหมมันคนละเผ่ากันเห็นไหมถ้าสมมุติว่า เราอัพเลเวลให้เผ่าเผ่านั้นอ่ะ เยอะแบบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เยอะดิแบบ อัพเลเวลให้เผ่านั้นอ่ะหลายๆตัว สมมุติว่าผมมีเผ่าอันนี้ผมเรียกเรียกเผ่าสีม่วงนะผมเรียกเผ่าสีม่วงผมอัพผมก็ติ๊กหาพวกเผ่าสีม่วง ไม่ต้องไม่ต้องไปอัพแบบหลายเผ่าอ่ะ คือเราติ๊กหาเผ่าสีม่วงปุ๊บอันนี้อันนี้ก็สีม่วงผมก็อัพให้เวลห้าสิบอันนี้ก็สีม่วงถ้าอันนี้มันเป็นสีดาวมันมันจะใช้แบบว่าเหรียญคนละ คนละเหรียญกับเหรียญตัวสีทองไง สีเงินกับสีทองมันใช้คนละเหรียญกันผมก็เลือกสักตัวหนึ่งผมก็อัพ เป็นแบบว่าธาตุที่แตกต่างไปอันนี้ผมตัวละครหลักมันจะมีพวกธาตุไฟเยอะแล้วผมก็มา อัพสี่ดาวแต่ว่าเป็นธาตุสายฟ้าบ้างอะไรเงี้ย เพื่อที่มันจะได้ใช้งาน ได้ พอๆกับพวกตัวสีทองเพราะว่าสีทองถ้าสมมติว่าสีทองเวลห้าสิบห้าก็ status มันจะพอๆกับเวลเจ็ดสิบสี่สี่ดาวนะ ถ้าสมมติว่าใครหาห้าดาวไม่ได้ก็ใช้สี่ดาวแล้วก็อัพให้เวลหกสิบกว่าก็มีค่าเท่ากันแต่ว่ามันจะต่างกันที่พอเวลา พวกเลเวลที่มันสูงๆอ่ะ สีสูงสูงหมายถึงว่าสูงสูงหมายถึงสีทองนะสีทองเนี่ยพอเวลามันเวลสักหกสิบเนี่ยเดี๋ยวผมติ๊กให้ดูมันก็จะมี skill ใหม่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเห็นไหม มี skill นี้ เพิ่มเข้ามาซึ่งถ้าเป็นพวกสีเงินอ่ะรู้สึกจะไม่มีนะ ไม่มีเห็นไหมอันนี้หกสิบไม่มี skill คือมันจะต่างกันตรงนี้นะห้าดาวกับสี่ดาวมันจะต่างกันที่พอเวลาเรายิ่งอัพ skill เพิ่มมากขึ้นเป็นอันนี้คือเป็นทั้ง ตัวละครแล้วก็เป็นทั้ง อ่ามังกรนะ ถ้าสมมุติว่าเป็นมังกรสี่ดาวก็จะไม่มีถ้าเวลหกสิบก็จะไม่มี skill งอกขึ้นมาถ้าสมมุติเป็นมังกรห้าดาวก็จะมี skill งอกขึ้นมาเหมือนกันนี่ หกสิบเห็นไหม skill ซึ่งเป็น skill ที่แรงมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นท่าไม้ตาย skill ที่มันโผล่มาเวลหกสิบมันจะเป็น skill ท่าไม้ตาย อ่า แล้วก็กลับมาพูดที่ <coughs> เรื่องที่แหวน สมมุติว่าเราก็ผมผมอยากได้แหวนสีม่วงที่มันเพิ่มพลังคือสมมุติว่าแหวนสีม่วงเพิ่มแบบมันเด่นเรื่องพลังโจมตีใช่ไหมผมเน้นโจมตีอยู่แล้วผมก็หาตัวละครที่มันเป็นอยู่เผ่าสีม่วงเนี่ยเผ่าสีม่วงผมก็อัพให้เวลห้าสิบเนี่ยเผ่าสีม่วงอัพให้หกสิบเจ็ดสิบเนี่ย เนี่ยหลักๆอะจะเป็นเผ่าสีม่วงๆอะเห็นไหมตัวละครตัวเดียวกันก็อัพไปอัพไปให้ให้มันแบบว่า ให้มัน สักห้าสิบก็ได้ถ้าไม่ต้องเยอะกว่านั้นอะถ้าเป็นพวกตัวละครสี่ดาวแล้วเราไม่ได้ใช้อ่ะ <coughs> เราก็อัพแค่ห้าสิบพอเนี่ยพวกสามดาวเนี่ยซึ่งเป็นสมมติว่าเป็นเผ่าสีม่วงเนี่ยอ่ะเผ่าสีม่วงเนี่ยผมก็ยัดไปผมก็ส่วนมากผมจะเน้นนะอันนี้ผมเหลือๆผมก็เลยไปอัพเผ่าอื่นให้ให้ปลอกคอมัน เวลขึ้นเพราะว่าบางทีมันเป็นแบบเหมือน quest อะปลอกคอเผ่านี้ได้เวลยี่สิบก็จะได้ของอะไรเงี้ย เนี่ยผมก็เน้นเน้นพวกสีม่วงเห็นไหมก็สีกว่าเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ใช้หรอกแต่แค่อัพอัพไปให้ปลอกคอมันเลเวลขึ้น อ่ะหลักๆการที่อัพพวกตัวละครให้เก่งก็ประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพชรเพชรก็จะได้จากหลักๆเลย ผ่านด่าน ผ่านด่านสมมุติว่าเราผ่านด่าน อ่า normal ละกันอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่าง normal ก่อน normal เนี่ยถ้าด่านธรรมดาด่านอย่างเงี้ย ด่านแบบเนี้ยเราก็ผ่านทีนึงมันจะได้เพชรเห็นไหม มันจะได้ประมาณ อืมอันนี้ได้ยี่สิบ บางด่านอ่ะผมมองมันก็ได้ยี่สิบห้านะ คือสมมติเป็น hard เดี๋ยวขอดู hard ก่อนนะ อ่ะ ชัดละคือถ้าถ้าสมมุติว่าเป็น normal อ่ะ normal ถ้าเป็นด่านต่อสู้นะก็จะได้เพชรสามสิบห้า อืมประมาณสามสิบห้า สามสิบห้าต่อด่านก็คือ ด่านหนึ่งสองสามสี่สี่สี่คูณสามห้าเท่าไหร่วะ สามห้าคูณสี่ สี่เองเหรอวะทำไมมันน้อยอย่างวะหนึ่งสองสามสี่ ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบบวกกับด่านที่มันเป็นรูปหน้าตัวละครเห็นไหม ถ้าเป็นหน้าตัวละครก็จะได้ เข้าไปคุยเนี่ยแล้วก็กดกดเข้าไปแล้วกด แบบ skip ได้มันกดแบบมันจะเหมือนเราลากลากลากปัดปัดจออะไรเงี้ยมันก็จะ skip ผ่านได้ มันจะได้ด่านละสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า ได้ร้อยเก้าสิบคือ normal เท่ากับ normal เรา ถ้าสมมติเราผ่านด่าน normal เราจะได้ด่านร้อยเก้าสิบคูณห้ามันจะมีทั้งหมดห้าด่านนะ normal อย่างเดียวนะนี่ มีห้าด่านห้าด่านก็ เก้าร้อยห้าสิบ คือเปิดเปิด เปิดกาชาทีหนึ่งมันจะเสียพันหนึ่งพันเพชร ถ้าสมมติเราผ่านแค่ normal อย่างเดียว ซึ่งง่ายนะไม่ไม่ยากคือเล่นแป๊บเดียว ไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถไม่ถึงชั่วโมงเลยมั้งเอาจริงๆอ่ะก็สามารถผ่าน normal ได้ หมดห้าด่านเราก็ได้ เก้าร้อยห้าสิบซึ่งแล้วก็ถ้าถ้าสมมุติว่าเป็น hard hard เราน่าจะได้ด่านละยี่สิบห้านะถ้าจำไม่ผิดอ่ะยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามีกี่ด่านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปด ยี่สิบห้าคูณแปด สองร้อยอ่ะสองร้อย คือสองร้อยเพชรก็ก็ก็เท่ากับ ผ่านห้าด่านก็ได้หนึ่งพันถ้า อ่าอันสุดท้ายอันยากสุดอ่านอ่านอ่านว่าอะไรวะ มาอ่านว่าอะไรวะ เออช่างมันเถอะ <laughs> ด่านก็จะเท่ากันนะก็ได้ยี่สิบห้าเหมือนกันก็เท่ากับได้สองพัน hard จะเนาะ hard จะยากสุดรวมกันได้สองพันรวมกับ อ่า normal ที่เป็นอันที่ง่ายสุดก็สองพันเก้าร้อยห้าสิบ คือถ้าเราผ่าน normal hard แล้วก็อันอันอันหลังสุดอะยากสุดสามด่านเราก็จะได้เพชรละ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ อันสุดท้ายอาจจะยากหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ผ่านได้เล่นไปสักพักแล้วก็ผ่านได้ สองพัน กว่าแล้วก็ได้เพชรค่อนข้างเยอะแล้วก็อีกอย่างนึงคือ เราเข้ามาอันที่สามอันที่สามไหมมันเขียนว่า new อ่ะแสดงว่า quest ใหม่มันเข้ามานั่น quest ใหม่วะ เนี่ย อะไรอะ quest อะไรอะ ได้อะไรวะ เนี่ยพวก quest ใหม่ๆที่เข้ามามันก็จะได้เพชรพันหนึ่งก็ได้สิบเพชรเห็นไหม เอออันนี้ไว้อัพอัพสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวค่อยมาดู เนี่ย quest ของขวัญ quest ของขวัญเนี่ยเหมือน quest คุยเนี่ย เราเข้าไปคุยก็ได้ได้สิบเพชรเหมือนกันนะแล้วก็ผ่านผ่านแต่ละด่านเราก็จะได้สิบเพชร ตีหนึ่งสองสามโอ้ยโทษหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกสิบเพชรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสอง อันนี้คือ สิบสองคูณหกสิบ อันนี้คือนับแต่เพชรนะอันนี้ก็จะได้ถ้าสมมติว่าเราผ่านไอ้ด่านเนี่ยของขวัญเนี่ยหมด เราก็จะได้เพชรเจ็ดร้อยยี่สิบ ซึ่งไม่ยากมันจะยากแค่ด่านสุดท้ายของแต่ละด่านเนี่ยมันจะใช้พลังเยอะเห็นไหมต้องมีพลัง monster ฝ่ายเราต้องประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ถึงจะเหมาะสมกับการผ่านด่านแต่จริงๆก็สัก สองหมื่นเก้าพัน ถ้าเรา control monster ดีๆเราก็ผ่านได้แล้วก็อันนี้ใช้ stamina คือคือใช้ ใช้ความเหนื่อยยี่สิบ นั่นแหละประมาณนี้ก็ได้รวมกับอันนั้น สองพัน กว่าก็ได้ประมาณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ที่เป็นฉาก story บวกกับไอฉากของขวัญ เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้เจ็ดร้อยยี่สิบป่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็ สามพันหกร้อย แล้วโอ้ยเยอะแล้ว และ แล้วก็พวก คือแค่เราผ่านพวกนี้ไปแล้ว quest มันก็จะปลดล็อกของมันเอง แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่า มันอ่านว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ ไม่เป็นภาษาญี่ปุ่น เราก็พอจะดูเนี้ยเราพอจะเดาออกบ้างอะไรเงี้ยเราเห็นรูปเลเวลรูปอะไรเงี้ย แล้วก็มีพวก login รายวันที่มันจะได้บางทีก็จะได้ห้าสิบ ห้าสิบส่วนมากจะเป็นห้าสิบเพชรนะ ก็เราก็จะมีเพชร ค่อนข้าง เอามาเปิดได้ตัวละครดีๆ ซึ่ง ซึ่งผมแนะนำอะถ้าอยากผ่าน quest ง่ายๆนะ คือ ให้ เนี่ยให้หาตอนสุ่มตอนแรกมันจะให้สุ่มฟรีสุ่มจนกว่าเราจะได้ตัวที่เราพอใจอ่ะ คือผมอ่ะชอบตัวนี้ เพราะว่า ไอตัวเนี้ย มันดียังไงเนี่ยไอตัวเนี้ยตัวหน้าจอเนี่ยตัวเนี้ย มันดียังไงมันมันเป็นสายโจมตี ซึ่งมันเป็นสายน้ำ แล้ว turn แรกที่มัน พอเราเรา up สักเลเวลสามสิบกว่าเนี่ยมันเดี๋ยวมันก็ skill มันก็มาแล้ว มันจะ skill มันคือ turn แรกอ่ะมันจะขึ้น buff มันจะมีโอกาสขึ้น buff แบบเป็น buff โจมตีทำให้เราเคลียร์มอนได้ง่าย คือเรา เราไม่ต้องรอรอแบบ stamina รอรอแบบ เอช พี เงี้ยให้คนอื่น buff ให้หรือว่าบารา buff ตัวเองเราก็ skill ไปได้เลย เพราะว่ามันติด buff ของตัวเองอยู่แล้วทำให้มันค่อนข้างแรง มันค่อนข้างเคลียร์มอนได้เร็ว ซึ่งมันดีนะ ถ้าถ้าสมมติสุ่ม สุ่มแบบตั้งแต่ตอนแรกได้ คือก็คือก็คือมันได้อยู่แล้วล่ะ ก็คือสุ่มไปเรื่อยๆ สุ่มไปเรื่อยจนกว่าจะได้ตัวนี้ก็ได้นะ หรือว่าคนอื่นชอบ ตัวอื่นก็ได้ แต่ว่าให้ถ้าให้ผมแนะนำก็คือ พยายามเอาเนี่ย ที่มันเป็นรูปดาบเห็นไหม ดาบเนี่ย สายโจมตี คือเราสุ่มให้ได้ สายโจมตี แต่ว่าเราอาจจะไม่ใช้ตัวนี้ก็ได้ แล้วแต่ คืออยากอยากได้ตัวอื่นก็ได้ แต่ขอให้เป็นสายโจมตีแล้วเรายัดไปเลย ยัดให้สายโจมตีตัวนั้นมันโหดไปเลย เพราะว่า ด่านอะเรา เราต้องเคลียร์ stage ให้ไว มันจะมีหลายด่านนะ ที่เราต้องแบบผ่านภายใน สี่ turn อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเราเป็นสายป้องกันสองตัวหรือว่าเป็นสายป้องกันหมดเลยสาย sup ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะจบ stage ได้ยาก ทำให้เราไม่ผ่าน quest ทำให้เราก็ไม่ได้เพชร คือให้ผมแนะนำให้ใช้ สายโจมตีสองตัว ซึ่งผมก็ใช้สามตัวเลยนะ ผมใช้สามตัวเลย มีหนึ่ง สอง สามเนี่ย ที่หลักๆที่ผมใช้นะ เพราะว่า อย่างน้อยๆมันก็ทำ damage นึกออกไหม เราก็มาใช้ดวงแทนบอกว่า เพราะว่าบางทีมอนตัวเรามันมันนิ่มใช่ไหม มอนที่มันหลังพอด่านหลังๆมันตีแรงมันก็จะมาตีเราตาย ซึ่งถ้าสมมติมันตีตัวแบบว่าที่เลเวลไม่ค่อยเยอะเงี้ย เหมือนตัวเนี้ยเวลห้าสิบห้าแล้วมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแบบไม่ค่อยแข็งแรงมันเปราะ มันพอมันตายปุ๊บเราผ่านด่านได้ แต่ว่าเราก็ได้เพชรไม่ครบ เพราะว่าบางด่านเราต้องจบ ด้วย ให้ทีมเราไม่ตาย ให้ทีมเราครบทุกคน แต่ว่าแนะนำให้อย่างน้อยๆนะ แนะนำให้สองตัวมันเนี่ย ผมใช้สองตัวนี้เป็นตัว damage หลัก เป็นสายน้ำเหมือนกัน แล้วก็ขี่ ขี่ ถ้าขี่สัตว์เนี่ย ผมแนะนำให้อย่าขี่สัตว์ที่เป็นธาตุเดียวกับ ผู้ขี่ เพราะว่า เราจะ อืม เราจะใช้ skill ได้ไม่หลากหลาย หรือว่าถ้าคนขยันหน่อย อันนี้ผมขี้เกียจไง ผม ผมใช้แบบ ไอตัวนี้ซึ่งเป็นธาตุน้ำสายโจมตีใช่ไหมก็มาขี่หลักๆเลยนะ ผมชอบขี่ตัวนี้ ชอบขี่ตัวนี้แหละ เนี่ย ซึ่งเป็นธาตุไฟ เห็นปะมันก็จะกัน <coughs> มันก็จะเราก็จะผ่าน quest ได้ง่ายหน่อย เพราะว่ามันจะ เหมือนเราใช้ได้หลายธาตุอ่ะ หรือจะเป็นอาจจะเป็นธาตุสายฟ้าขี่ธาตุน้ำหรือว่า ธาตุน้ำขี่สายฟ้าธาตุไฟขี่อะไรเงี้ย มันทำให้เราใช้เจอเจอแบบว่า monster อย่างเงี้ยเราเราสามารถ สู้ได้หลากหลาย ซึ่งถ้าถ้าเป็นคนขยันแล้วก็กดกดแบบว่าคลิกคลิกดูได้นะ เช่น แต่ผมขี้เกียจไง อืม คลิกคลิกเราคลิกดูได้นะ สมมุติว่าอ่ะด่านนี้ ด่านนี้คลิกดูได้ อันที่สองแล้วอันที่สองแล้วก็ดู ว่าเราจะเจอตัวอะไรอ่ะตัวนี้เจอตัวนี้ เจอ monster ที่มันแพ้ธาตุไฟ ซึ่ง อ่าตัวละครหลักผมอ่ะ เป็นธาตุน้ำใช่ไหม มันแพ้ธาตุไฟ ผมก็ต้องขี่มังกรธาตุไฟมา เราเพราะว่าผมจะได้ใช้ skill ที่เป็นของมังกรอ่ะโจมตีตัวนี้มันจะได้ ติดลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราสมมติเราใช้ skill ไฟใส่มัน ร้อยหนึ่งก็จะโดนร้อยห้าสิบ ถ้าสมมติผมใช้ถ้าถ้า skill ใส่น้ำ skill น้ำใส่มัน ร้อยหนึ่งก็จะโดนแค่ห้าสิบ แต่ว่าถ้าใช้ไฟร้อยหนึ่งโดนร้อยห้าสิบ นึกออกไหม เออ เนี่ยแต่ว่าถ้าถ้าเป็นคนขยันอยู่แล้วก็เปลี่ยนมังกรได้ตามสถานการณ์นะฮะ นั่นแหละ แต่หลักๆผมอยากให้อัพ ตัวละครหลักๆอ่ะไม่ต้องไปอัพแบบไม่ต้องไปอัพเยอะอะ อัพหลักๆแค่ตัวใดตัวหนึ่งไปเลยครับเน้นเน้นไปเลย เน้นไปเลยตัวใดตัวหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี แล้วแล้วจะแล้วจะรู้ว่ามันมันจริงหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าอ่ะคุณลองเล่นไปแล้วก็อัพแบบโอ้กูจะอัพตัวนู้นตัวนี้อะไรเงี้ยหลายๆตัว ลองลองดูว่ามันจะต่างกันตรงไหนเพราะว่าคือโจมตีเรามันจะแบบ มันไม่สุดอ่ะเออเอาง่ายๆมันไม่สุดเพราะว่ามันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไงมังกรอ่ะยิ่งยิ่งเราอัพตัวตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ สมมุติว่าอ่ะตัวนี้ผม เป็นเป็นโจมตีเหมือนกันนะผมมีสายโจมตีสามตัวแต่ตัวเนี้ยจะเป็น แบบว่าตัวตัวที่มันโจมตีรองจากไอตัวเนี้ย ไอตัวนี้ กับมังกรขี่โจมตีเท่าเท่าไหร่ พันเจ็ดนะอันนี้คือพันเจ็ดยี่สิบนะอันนี้ยังไม่รวมกับ อ่าเมื่อกี้แหวนพอใส่แหวนก็จะพันแปดกว่า อันนี้พันเจ็ดอันนี้ก็ยังอัพของขวัญไม่เต็มนะก็ใส่สมมติใส่ตัวนี้ ก็เห็นปะ อันนี้เพิ่งเป็นสายโจมตีเหมือนกันนะอันนี้เพิ่งจะพันสี่ห่างกันสามร้อยซึ่งพอเวลาไปตีบอสที่มันฉากหลังๆแล้วอะ ไอตัวเนี้ยจะตีไม่เข้า สมมติไอตัวนี้ใช้ skill พันกว่าไอตัวนั้นใช้ skill แบบคือโจมตีห่างกันประมาณสามร้อยนะ สามร้อยกว่า ตัวนี้โจมตีพันกว่าอีกตัวหนึ่งโจมตีสองพันกว่าเกือบสามพันแรงกว่า แรงกว่ากันเกือบเท่าตัว อืมก็ลองดูคลิปมันเริ่มยาวแล้ววะเอาแค่นี้พอก่อน มาอันนี้คือมาแนะนำ การ อะไรวะเมื่อกี้บอกอะไรวะ การอัพเวลตัวละครกับหาเพชรเออโอเคแค่นี้สวัสดีครับ